ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยสี่สิบแปด การรบด้วยพลเดินเท้าตอนที่หนึ่ง ครั้นแจ้งข่าวมาแต่ข้างฝ่ายในบ้างแล้ว หากจะมิใช่ข่าวสลักสำคัญอันใด ก็ยังเป็นเครื่องชูใจให้แช่มชื่นบ้าง พอส่งนางข้าหลวงออกนอกบริเวณแล้ว เจ้าหนุ่มก็กลับมาสอบขุนเมืองมังรายแล้วว่า กำหนดคืนวันอันข้าพเจ้าว่าไว้กับเมงกยอกังแงน้าท่านเห็นว่าช่างของเรา จะระดมทำกันทันท่วงทีแน่นอนหรือ ขุนเมืองมังรายก็ว่า บุเรงนองท่านอย่าวิตกไปเลย ซึ่งจำนวนวันเหลืออีกสี่นั้น ประมาณว่าจะเหลือมากไปเสียซ้ำอีก ใบหอกทำสิ้นแล้ว และด้ามก็สำรองไว้ครบจำนวน คงเหลือแต่จะเอาเหล็กรัดโคนเพื่อให้น้ำหนักทวีขึ้นเท่านั้น การนี้อย่างช้าวันพรุ่งไม่ทันเพลก็คงสำเร็จ ต่อนนั้นเร่งมือเข้าครบทุกมือไพร่ทำไปตลอดคืน แล้วรุ่งอรุณมรืนนี้ ทหารที่ท่านฝึกไว้คงจะได้รับอาวุธจริง เจ้าหนุ่มก็ว่าแม้นการสมปากน้าท่านแล้วประโยชน์นี้จะเกิดขึ้นกับเราเต็มตามที่หมายไว้เป็นมั่นคง และเจ้าหนุ่มก็นำความที่ขุนเมืองมังรายรับรองขึ้นทูลพระเจ้าตองอูให้อุ่นพระทัยไว้ ครั้นล่วงมาอีกสองวันขุนเมืองมังรายแม่กองประกอบด้ามหอกเรียบร้อยแล้ว ตกเพลาเย็นจะเด็ดก็คุมทหารซ้อมถวายพระเจ้าตะเบงชเวตี้ให้ทอดพระเนตรและทหารอันเจ้าหนุ่มฝึกไว้ทั้งสิ้น หกพัน ก็แบ่งออกเป็นกองถือหอกนำหน้า สามพันห้าร้อย คน ส่วนที่เหลืออยู่นั้นหาได้ถือหอกยาวไม่ หากถือขวานเป็นอาวุธ สำหรับเมื่อแถวที่ดาหน้าซัดหอกไปตรึงโล่ข้าศึกแล้วทหารเลวหลังถือขวานทั้งสองมือจะได้เข้าตะลุมบอนฟัน และทหารเหล่านั้นฝึกการแปรขบวนได้คล่องแคล่ว แล้วมาจับอาวุธประจำมือสำแดงถวายตัวหน้าที่นั่งกรณี ก็ทำได้เรียบร้อยงดงามตามขบวนศึก กษัตริย์หนุ่มเจ้าเมืองตองอูก็พอพระทัยนักตรัสด้วยขุนเมืองทหารผู้ใหญ่ว่า จะเด็ดทำการครั้งนี้คงจะสมคะเน และคืนวันนั้นเจ้าหนุ่มก็ทูลลาพระเจ้าอยู่หัว ไปค้างแรมณวัดกุโสดอ ประสงค์เผื่อพระมหาเถรผู้อาจารย์ มีสิ่งใดแนะนำโดยกระทันหัน จะได้ไม่พลาดไปเสีย ส่วนการจัดผู้คนทั้งหลายมอบไว้เป็นหน้าที่นายรองด้วยแถวแนวทหารจัดสถานใดก็ฝึกซ้อมไว้เคยชินเป็นอันดีแล้วราตรีที่เจ้าหนุ่มไปถึงอารามหลวงนั้น เจ้าขรัวก็ถามเอาด้วยใจการุณว่า จะเด็ดเจ้ามีธุระสิ่งใดเป็นการพิเศษหรือ จึงมาอยู่ที่นี่ในเวลาราตรีเจ้าหนุ่มก็ว่าการพิเศษหามีไม่ หากวันที่สัญญาไว้กับเมงกยอกังแงตกพรุ่งนี้แล้ว ในคืนนี้เป็นคืนสำคัญ ข้าพเจ้าจึงมาอยู่ใกล้พระคุณเจ้า เอาบารมีเป็นเครื่องอุ่นเกล้าไว้ พระมหาเถรก็ทวีความเมตตาเจ้าศิษย์คู่ใจยิ่งขึ้น กล่าวโวหารปลอบปลุกน้ำใจไปตามมี แลว่าจะเด็ดเจ้าก็คุ้นแก่ราชการสงครามแล้ว อันหนึ่งออกศึกครั้งนี้มีแต่ทางจะเพิ่มพูนอำนาจตัว เพราะกลประกอบอาวุธด้วยทหารอังวะที่วางไว้ การจะได้เป็นต่อเป็นรองก็เห็นกันจะแจ้งแล้ว และสงครามวันพรุ่ง มาดว่าชัยจะมีเฉพาะค่ายอังวะก็จริงอยู่ แต่ผลของชัยนี้พิเคราะห์เห็นว่าใหญ่หลวงอยู่ บรรดาข้าศึกตองอูขณะตั้งประชิดล้วนมีน้ำใจเริง เพราะตองอูเป็นฝ่ายร่นอยู่เป็นนิด มาเมื่อตองอูจะได้นายทัพคนใหม่นำ ข้าศึกก็จะคอยดูเชิง แม้นทำชัยให้ปรากฏเป็นที่พิลึกควรกลัวแล้ว ก็เหมือนขู่ขวัญกันไว้ สืบไปภายหน้าก็จะทำการได้สะดวกได้ยิ่งขึ้น สถานหนึ่งว่าถึงการภายในเล่า ชัยในวันพรุ่งนี้แล้วจะเป็นสิ่งซึ่งสำแดงให้มังตราผู้อุดมทิฏฐิ คิดว่าจะเด็ดเจ้านั้นเป็นของเกิดคู่บัลลังก์มังตรา เจ้าหนุ่มก็กราบพระมหาเถรลงแล้วว่า โอวาทแต่พระคุณเจ้าครั้งนี้ เป็นเครื่องบำรุงมานะข้าพเจ้ายิ่งนัก การรบวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าไม่เห็นที่หนักใจแล้ว ต่อคิดไกลออกไปเบื้องหน้าอีกดอก จึงจะอดหนักใจไม่ได้ เมงกยอกะแงตัวนายอังวะผู้นั้น สังเกตเพื่อนธนงศักดิ์ตัวอยู่ วันพรุ่งฝ่ายเขาคิดมั่นในชัยดั่งฝ่ายข้าพเจ้าดุจกัน และคนรูปนี้ทำการอย่างใด ก็หวังจะได้เกียรติยศประดับตัวเป็นที่โอ่ไว้ จึงเห็นว่าวันพรุ่งนี้ฝ่ายอังวะมั่นในชัย แล้วคุมมาแต่ทหารเฉพาะค่ายตัว ซึ่งนำอุบายอย่างอื่นแฝงออกมาด้วยคงหาไม่ได้แล้ว แม้นการเป็นดังนี้ข้าพเจ้าคงจะเป็นฝ่ายชนะโดยง่ายแต่ในครั้งต่อไปนั่นสิ ทหารตัวนายฝ่ายโน้นมากหน้า และได้จิสเบงลูกขุนพลเราเป็นกำลังไว้อีก ข้าพเจ้าจึงวิตกว่าจะหนักแรง พระมหาเถรก็ว่าเรื่องนี้ใช่การวันพรุ่งจะปรารมใหญ่ไว้ธุระวันพรุ่งเรียบร้อยแล้วค่อยคิดกันเถิด และเมื่อจะเด็ดฟื้นเอาชื่อจิสเบงมากล่าวนั้น เจ้าขรัววัดกุโสดอยินเข้าแล้วก็เดือดดาลหนัก แลว่าเสียดายแต่ไอ้คนทรยศผู้นี้ถือกำเนิดเลือดเนื้อตองบุญยีโดยตรง มิหนำเมื่อน้อยหาปรากฏลักษณะชั่วโฉดให้เป็นเครื่องสะกิดใจไม่เลย เราจึงหลงทนุบำรุงมันให้สมเชื้อสายขุนพลตองอู มิรู้ถึงวันหน้าว่าจะกลายดุจเลี้ยงลูกเสือและจระเข้ไว้ชะนี้ จิสเบงมีนิสัยในการทหาร สั่งสอนสิ่งใดสามารถจดจำทำได้ตามคำก็จริงแล้ว แต่วิสัยคนจะครองตัวให้เป็นมงคลนั้น ทำการมิชอบดุจจิสเบงทำก็รังแต่จะฉิบหายไปเอง วิทยาการอันไอ้คนทรยศได้ไปฉันใด จะเด็ดเจ้าได้ไปก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่า เปรียบเหมือนไก่ชนเลี้ยงโดยเจ้าของเดียวกัน แล้วทนุบำรุงเสมอกันก็อาจสามารถเอาชนะกันได้ด้วยลักษณะอันกำเนิดมากับตัวไก่ที่ดีวิเศษต่างกัน เจ้าหนุ่มรู้หางเสียงว่าอาจารย์ตัวขุ่นมัวในใจ เพราะได้ยินชื่อจิสเบงกระนั้น ก็ชักเรื่องให้เสไปทางอื่นเสียแลว่าพรุ่งนี้แม้นเรามีชัย แล้วคงได้ชัยใช่อย่างน้อย ทั้งฝ่ายหงสาวดีก็จะพลอยฉิบหายลงด้วยอย่างพอแรง พระมหาเถรก็ว่าเจ้ากำหนดจะตีค่ายหงสาวดีในคราวเดียวกันหรือ เจ้าหนุ่มก็ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้กำหนดเข้าค่ายหงสาวดีดอก หากกำหนดเอาว่าฝ่ายหงสาวดีจะพาเอาชีวิตพลเลวมาป้อนเราเอง ที่ว่าทั้งนี้ โดยสังเกตเอาเชิงยุทธแต่ข้าศึกเราไว้ถนัดแล้ว ทุกครั้งที่ต่อยุทธกันนั้น เป็นที่แจ้งแล้วว่าฝ่ายอังวะมีท่าว่าจะเสียเปรียบ แล้วฝ่ายหงสาวดีผู้เกลอก็จะทำกิริยาคุกคามเข้าปีนปล้นเมือง การยุทธวันพรุ่ง คงเข้าทำนองเดียวกัน นอกกว่านั้น ฝ่ายศัตรูเราชะล่าใจยิ่งกว่าทุกคราวซ้ำ เพราะเมงกะยอกะแงตัวนายจะเชื่อมั่นในชัยข้างตัวยิ่งกว่าทุกที กองทัพหงสาวดีที่เตรียมไว้สำหรับรุก หน้าที่จะเตรียมการหย่อนมือลงกว่าทุกที ต่อเห็นพักข้างตัวเสียทีนั่นแล้ว จึงจะโอละเวงกันเข้าใช้อุบายเก่า คือกลุ่มรุมเข้าช่วยทหารอังวะ หรือหาไม่ก็ขยับค้องกลองเข้าประชิดกำแพงตองอู และทุกทีที่เป็นมานั้นเมื่อข้าศึกกลุ่มรุมเข้ามา ฝ่ายเราก็รักษาเชิงเทินมั่นอยู่ด้วยประการเดียว แต่ครั้งนี้ถึงแม้นมีข้าศึกประชิด หากทหารตองอูเว้นแต่จะรับมั่นอย่างเก่าแล้ว ยังจะยกทหารออกยอข้าศึกอีกเล่าประดาศัตรูเราขวัญเสียเป็นทุนอยู่แล้วรังแต่จะยับเยินไปพระมหาเถรก็เห็นชอบด้วยความคิดของเจ้าหนุ่มแลว่า วันพรุ่งเร่งเอาความทั้งนี้ทูลตะเบงชเวตี้ ให้เตรียมการไว้ยอทัพหงสาวดีด้วย และในราตรีนั้น อาจารย์และศิษย์ก็นั่งสนทนากันด้วยการศึกอันจะมีในวันพรุ่ง ส่วนเมงกยอกะแงตัวนายทัพฝ่ายอังวะนั้น มิได้ร้อนรนเตรียมการแต่อย่างใด ด้วยแน่ใจในเชิงชั้นอันได้ฝึกทหารโล่ข้างตัวไว้เป็นอันดีแล้ว วันที่ตัวต้องถอยเข้าค่ายเพราะถูกเจ้าหนุ่มเอากองคดย่ำและวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งแล้วสอพิญญามหาอุปราชหงสาวดี หมายใจจะปลอบมิให้ฝ่ายอังวะท้อ ก็ชวนเอาไขลูและจิสเบงเยี่ยมเมงกยอกะแงถึงค่าย แต่สอพิญญาฉลาดเชิงเจรจาอ่อนน้อมอยู่ จึงกล่าวโทษเป็นทำนองตำหนิตัวเองว่า วันวานข้าพเจ้าอ่อนเชิงไปเอง จึงได้ละหลวมเสีย ท่านอาจารย์เมงกยอกะแงยังเห็นการภายหน้าแล้วจะว่ากล่าวสถานใดก็เชิญเถิด ขอแต่อย่างเดียวไซ อย่าได้ตำหนิเอาเป็นข้าพเจ้าละให้ท่านต้านศึกหนักฝ่ายเดียวเลย เมงกยอกะแงก็ว่า ข้าพเจ้าไม่อาจตำหนิพระอนุชาแต่สักสถานเดียว วันวานข้าพเจ้าเสียเชิงแต่เพียงส่วนน้อย แม้นเทียบกับผลที่เล็งเห็นอีกแปดวันข้างหน้าแล้ว ก็เห็นกำไรว่ามีเกินตัว แล้วเมงกยอกันแงก็เล่าถ้อยคำที่นัดหมายไว้ด้วยเจ้านายทัพตองอูให้คนทั้งสามรู้ และสำทับซ้ำว่า ทหารตัวนาย ยังจะหารเหมือนปากคุมคนมาและหมายใจจะปะทะอาวุธสั้นแล้ว ก็เป็นที่แน่นอนว่าชีวิตมันไม่อาจยาวไปอีกแปดราตรีเลย จิสเบงไม่อาจท้วงเต็มเสียง ก็เพียงแต่เตือนไปว่า จะเด็ดทำการครั้งนี้ ให้ทำการไกลเมืองและมีแต่ตัวมันผู้เดียวสงเท่าเจ้าวัดกุโสดอยังอยู่อีกแรงหนึ่งซ้ำแม้นมันไม่เห็นช่องถนัดหรือจะรับปากคำนัดหมายแห่งท่านออกทำการเมงกยอกะแงถือตัวว่าดีมีฝีมือ แลมายินเสียงจิสเบงยกย่องคนอีกผู้หนึ่งกรณีก็ไม่ชอบใจอยู่แลว่า ซึ่งข้าพเจ้าเก็บเอาคำรับปากจากบุเรงนองมายินดี ก็เพราะเล็งแล้วว่าคนผู้นั้นรับโดยทนงในคุณวุฒิตัวหาใช่เข้าไปตรึกตรองในเมืองใกล้อาจารย์มัน แล้วจึงตกปากคำออกมานั้นหาไม่ได้ขอบคุณที่จิตสเบงท่านช่วยท้วงแล้ว แต่ท่านอย่าวิตกไปเลย แม้นท่านมีน้ำใจจะทำการให้ได้ประโยชน์แก่ข้าพเจ้าบ้างแล้ว ถึงวันสำคัญที่นัดหมายไว้ จงนั่งม้ากั้นสัปทนอยู่ชายทุ่ง ให้ข้าพเจ้ายินดีว่า ได้เข้าสู่สนามยุทธรำอาวุธให้ท่านดูเป็นที่งามตาเถิด สอพิญญาก็ขยิบตาให้จิสเบงสงบปากคำไว้ แล้วเจ้ามหาอุปราชก็ช่วยแก้ไขทันทีว่า ประดาพวกเราชาวหงสาวดีนั้น คนตัดไม้อยู่ในไพรทึบระหว่างราตรี หวังจะเอาแสงตะวันเป็นที่พึ่งแห่งตัวฉันใด เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็หวังจะได้เมงกะยอกะแงท่านเป็นที่พึ่งฉันนั้น เหตุนี้ดอก จิสเบงเกลอข้าพเจ้าเสมอว่าฝากกายเป็นศิษย์ท่านผู้หนึ่ง ให้วิตกเมื่อแจ้งข่าวท่านจะออกสงคราม ซึ่งท้วงเอาทั้งนี้แต่โดยอารมณ์คนช่างวิตกดังกล่าวแล้ว ท่านอาจารย์อย่าคิดเป็นอย่างอื่นเลย แม้นไม่เชื่อดีฝีมือท่านมั่นแล้วหรือ จะกล้ายกแต่หงสาวดีรุกล้ำเข้าประชิดแดนศัตรู เมงกยอกะแงเหลืองอยู่ในความมั่นใจเดิม แล้วต้องมาทุรสฉลมซ้ำก็ดังว่าว่าวต้องลม เจรจาพาทีล้วนแต่ความฮึกเป็นประมาณ ต่อสนทนากันได้ตามสมควรแล้วสอพิญญาก็ออกปากลา เมงกยอกะแงตามมาส่งถึงนอกค่าย เจ้าตะเลงก็ฝากคำหวานไว้ว่าก่อนวันอันท่านจะเข้าสู่ยุทธภูมิวันหนึ่ง ข้าพเจ้าจะคุมไพร่ออกมาแต่งศาลารายชายทุ่งใกล้ค่ายท่าน สำหรับทหารอังวะมีชัยมาแล้วไม่ต้องเข้าค่าย ตรงมาโรงเลี้ยงฉลองชัยทีเดียว เมงกยอกันแงก็เปรมปรีน่ะ และสั่งให้ทหารเดินเท้าเหล่าสำคัญข้างตัว บำรุงกายให้แข็งขันอดทนไว้ และเรียกตัวมาสั่งเป็นที่รู้กันไว้ว่า ครั้งนี้พวกเราจงทำการอย่าให้เสียดายแรง เพราะชัยครั้งนี้นอกกว่าชนะตองอูข้าศึกโดยตรงแล้ว หงสาวดีที่คอยดูเชิงยุทธเรา ก็ยังจะติดใจเกรงสืบไป ตัวนายก็กล่าวปลุกใจพลตามคำเมงกยอกะแง แต่จิสเบงนั้นออกจากค่ายเมงกะยอกะแง นั่งม้าเรียงมาด้วยสอพิญญาและไขลู จึงว่าแก่มหาอุปราชหงสาวดีว่า ข้าพเจ้าเห็นเมงกะยอกะแงทำการครั้งนี้ ไม่สมลักษณะผู้รู้ในข้อที่กล้าตีความทั้งที่ตัวยังมืดมนอยู่ สอพิญญาจึงว่าเกลอท่านเห็นที่ใดบกพร่องมีหรือ จิสเบงพยักหน้าเอาแล้วว่า ข้าพเจ้าถึงจะมิใช่นายทหารปรากฏชื่อก็จริงแล้ว แต่เชิงยุทธก็พอจะร่ำเรียนได้รู้มาบ้าง ประการหนึ่งเมงกยอกะแงทนงตนไม่ฟังคำข้าพเจ้า บังอาจหมิ่นคนผู้หนึ่งคือเจ้าวัดกุโสดอเสีย ซึ่งข้าพเจ้าว่าเมงกยอกะแงกล้าตีความศึกโดยมืดมนนั้น แต่โดยข้อสงครามอันกระทำกันครั้งก่อนๆนั้นจะเด็ดทหารตัวดีตองอูมีอยู่กลใดไม่ได้ย่างออกยุทธภูมิเลย เพิ่งจู่ลู่ออกมาปัจจุบันนี้ ข้อนี้เป็นข้อฉงนและข้อที่เรามืดมนไม่อาจรู้เนื้อความ ก็แหละการศึกครั้งแรกนั้น ทหารตองอูฉิบหายเพราะสู้เล่ห์เหลี่ยมทหารเดินเท้าอังวะมิได้ ก็เป็นที่ทราบกันทั่วแล้ว การรบครั้งหลังๆฝ่ายตองอูจึงคุมแต่กองคด บุกเข้าประจันบานเป็นสำคัญ ทั้งนี้จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่า ซึ่งการจะปะทะกันด้วยทหารเดินดินนั้น เจ้าตองอูแจ้งแล้ว ว่าภัยย่อมมีแก่ตัว ผลปรากฏโจ่งแจ้งถึงปานนี้ สอพิญญามหาอุปราชท่านคิดหรือ ว่าจะเด็ดมันสิเคยศึกอยู่ และจะออกมาประจันด้วยมหาภัยนี้โดยจะหาวิธีป้องกันไม่ สถานหนึ่งหรือว่าจะเด็ดเสียจริตแล้ว แต่สงเท่าเจ้าความคิดยังอยู่ ใหญ่จะปล่อยให้ชีวิตชาวตองอูมาฉิบหาย คิดประสาความตื้นข้อนี้ ข้าพเจ้าจึงกล้ายันปากมั่นว่า ครั้งนี้ อย่างว่าเป็นผลดีแก่เมงกะยอกะแง ก็จะทำการได้เพียงเสมอตัว ซึ่งจะเอาชัยได้เปรียบทหารตองอูนั้นอย่าหมาย ข้าพเจ้าว่าทางนี้ โดยถือความตรงต่อมหาอุปราชท่านสิ่งเดียว จะได้ว่าเพราะเชื้อเดิมแห่งตัวเป็นชาวตองอู จึงเหหางเรือไปขวางลมนั้นไม่ได้ สอพิญญายินท้วงชอบทำนองการก็ก้มหน้าตรองเอาพักใหญ่เห็นคล้อยสิ้น แล้วก็หันมาเบื้องซ้ายถามเอาไขลูว่า ท่านจิสเบงกล่าวความนี้ ไขลูท่านเห็นประการใด ไขลูก็ว่า ความเห็นในการนี้ข้าพเจ้าไม่ขอพูดแล้ว แต่จะพูดอีกหนทางหนึ่ง ว่าลำพังความคิดข้าพเจ้าไม่อาจเห็นคำของท่านจิตสเบงเป็นที่เหหางเสือให้ขวางลมเลย ข้าพเจ้าเห็นอยู่แต่ว่า คนรู้คิดพิเคราะห์อย่างท่านจิสเบงนี่แล้วจะควรแก่ดำรงตำแหน่งขุนพลหงสาวดีเบื้องหน้า ท่านจิสเบงว่ากล่าวเข้าหลักเกณฑ์ยิ่งนัก ข้าพเจ้าพลอยวิตกแทนทหารอังวะ และเมงกยอกันแง มหาอุปราชหงสาวดีก็ทอดใจใหญ่แล้วว่าผลคงไม่แคล้วไปจากท่านจิสเบงคเนแล้ว แต่หากจะท้วงเมงกยอกันแงนั้นอย่าท้วงเลย จะเสียผลภายหน้าของหงสาวดีเสีย ข้าพเจ้ากลับเห็นดีเสียอีกว่าเมงกยอกันแงพ่ายฉิบหายครั้งนี้นั่นแล้วเกลียวไมตรีระหว่างอังวะกับหงสาวดีจะเหนียวแน่นยืดยาวสืบไป อันหนึ่งการทุกอย่างประการหนึ่งจะเสียฤกษ์เสียแต่เริ่มประเดิมชัยแล้วมาดว่าจะเสียผลอังวะครั้งนี้ ก็ไม่มีเหตุให้เราเสียการเลย เพราะการจะยกมาตองอูเนื้อแท้ก็มิใช่ความมั่นหมายเดิม ต้นหนเมื่อข้าพเจ้าจะต่อศึกใหญ่ ก็หมายเพียงจะลวงเอาพลอังวะมาประชิดตองอูไว้ ฝ่ายเราจะตีแปรด้านเดียวโดยสะดวก ต่อการศึกแปรไม่สำเร็จแล้วดอก ข้าพเจ้าจึงยกมาติดตองอูปรารถนาจะได้ตรงต่อคำที่ได้สัญญาไว้ด้วยเมงกยอกันแง ข้าพเจ้าพาคนมาเพื่อปรารถนาจะแสดงสัตย์ให้อังวะแจ้งว่า หงสาวดีมั่นในสัมพันธไมตรี จึงบัดนี้ก็สมเหตุผลแล้ว ฉะนั้นถ้าเมงกยอกันแงพาคนของตัวฉิบหายเสีย แม้นเราจะเลิกทัพหนีน้ำ พระเจ้าอังวะก็จะตำหนิเราไม่ได้ ว่าเสียแรงให้พลมาแล้วเราทำการไม่ได้ผล เพราะคนของพระเจ้าอังวะทำการพลาดซะเอง เมงกยอกันแงทำฉิบหายเสียครั้งหนึ่งดังนี้ ความแค้นก็จะขันเกลียวเขม็งสืบไปหงสาวดีจะต่อศึกกับตองอูแล้วเห็นว่าไม่ต้องออกปากชวนเสียซ้ำอังวะก็จะเร่เข้าสมทบด้วยเราเอง จิสเบงก็สรรเสริญเอาว่า มหาอุปราชท่านฉลาดล้ำในเชิงความเมือง ไขลูอยู่ม้าเคียงก็พลอยสำแดงข้อคิดด้วยว่า พระอนุชาท่านกล่าวทางนี้ ทำให้ข้าพเจ้า คิดไปทางคำเสียงโคนขุนพลเราที่ยั้งศึกอยู่เมืองแปร เสียงโคนเห็นควรกับความคิดอันจะรักษาไมตรีกับชาวอังวะแล้ว บัดนี้การจะรักษาไมตรีรูปนี้ฝ่ายเราก็ทำแล้ว แลจะรุกเอาตองอูให้ได้ในเดือนสองเดือน ก่อนหน้าน้ำนี้ยากนัก ถอยทัพกลับไปรอหน้าแล้งให้ตองอูยกไปหาที่ตายณหงสาวดีเองจะสมควรกว่า จิสเบงจึงว่าข้าพเจ้าไม่แจ้งตื้นลึกเพราะจัดว่าเป็นคนภายนอก จึงท้วงไว้โดยใจห่วงเป็นมูล เข้าใจผิดคิดว่ามหาอุปราชยกมาทั้งนี้ คงจะหมายตีตองอูให้จงได้ แม้นรู้ว่ายกมาเพราะลวงเอากำลังข้างอังวะไว้ จึงจำต้องยกมาสมทบตามคำแล้ว คงจะหาความวิตกไม่เลย แต่เมื่อทำลายความวิตกแทนเมงกยอกะแงแล้ว ส่วนที่เกิดกับกองของเราเองไม่ควรทำลายเสียด้วย สอพิญญาถามเอาว่า เกลอท่านพูดดังนี้ หมายความประการใดหรือ จิสเบงจึงว่า เมื่อข้าพเจ้าเล็งเห็นข้างฝ่ายในเมืองจะทำการได้เป็นต่อค่ายอังวะแล้ว ก็คิดเกินไปว่าในคราวเดียวกันนั้น ข้างมันจะคิดทำการร้ายแก่ค่ายหงสาวดีด้วย เกลือกชั้นชั่วจะถูกกลยุทธ์อันเป็นความเท็จซึ่งหน้า เช่นว่าทำทีจะออกตีโต้ด้วยอังวะแล้ว แต่ถึงวันจริงคะเนว่าข้างเราวางใจ จึงฝ่ายมันจะออกตีค่ายหงสาวดีเสีย หาเข้ารุกรบด้านอังวะไม่ อย่างนี้ก็ย่อมจะเป็นได้อยู่ สอพิญญาว่าเกลอท่านคะเนการสมควรยิ่งนัก ฉะนั้นถึงวันนัดข้าพเจ้าแลไขลู จะคุมทหารสามพันห้าร้อย ทำทีไปรอรับคอยยินดีด้วยเมงกยอกะแงอยู่ชายทุ่ง เพื่อการทั้งหลายต้องตามปากท่าน ข้าพเจ้ายังจักได้เข้าช่วยเมงกยอกะแง เอาคุณไว้อีกชั้นหนึ่ง ส่วนท่านจงเป็นพนักงานรักษาค่ายด้านเราให้แข็งขันไว้ ปะชาวตองอูย้อนรอยมาตีด้านเราไม่เข้าต่อกับอังวะดังที่นัดหมายกันไว้ จิสเบงรับเอาคำแล้วจัดซ่อมขวาเครื่องกีดขวางหน้าค่ายให้มั่นคงยิ่งกว่าเก่า และถึงเพลาตรู่วันนัดแล้ว สอพิญญาและไขลูก็เร่งมาค่ายอังวะ มอบค่ายหงสาวดีไว้ให้จิสเบงดู แล้วมหาอุปราชหงสาวดี นั่งม้าถึงค่ายอังวะเพลาสางเห็นหน้ากันได้ถนัดแล้ว และทหารใต้บังคับเมงกยอกะแงก็เตรียมการไว้พรักพร้อม คอยอยู่แต่คำสั่งตัวนายให้เคลื่อนพลออกไป